สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ดวงชะตาในเดือนนี้เนี่ย จะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ หาเงินหารายได้ ให้เพียงพอ ด้วยความพอใจตัวเราก็มีความมุ่งมั่นมีความแอคทีฟ ที่อยู่ตรงจุดนั้นระดับหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีความตั้งใจเป็นระยะระยะเนี่ยนะคะ มีความแอคทีฟเป็นระยะระยะความกระตือรือร้นเป็นระยะระยะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะมองเห็นว่าคุณยังมีความทุ่มเท ในเรื่องการงานคุณยังอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้คนราศีเมถุนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความ เขาเรียกว่า คิดสิ่งใดไว้เนี่ยนะคะบางทีมันก็อาจจะยังไม่ได้ว่าจะเป็นไปได้อย่างที่หวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสพลิกผันได้ตลอดเนี่ยนะคะ ส่วนหน้าที่การงานเนี่ยนะคะมันจะมองเห็นปัญหางานมากขึ้นนะคะงานคุณอาจจะ มีในลักษณะที่ว่า เยอะขึ้น แตกสายงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้ว งานที่เกี่ยวพันกับ ต่างถิ่นเนี่ยนะคะหรืองานที่ เขาเรียกว่างานที่เราไม่ได้ทำแบบออกหน้าเป็นงานเสริมเนี่ยนะคะบางทีมันเกิดปัญหานะคะบางทีมันเกิดปัญหาแต่เราจะมองเห็นปัญหานั้นชัดเจนขึ้นนะคะแล้วเราก็จะมี ช่องทางในการแก้ไข และช่วงนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะจะมีคนช่วยเหลือคุณได้อยู่นะคะคุณก็ร้องขอหรือขอคำแนะนำขอคำปรึกษา ก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะปัญหาต่างๆที่เกิดเนี่ยก็จะมีช่องทางในการแก้ไขปัญหาไป อันนี้ของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นดวงชะตาโดยรวมนะคะโดยเราที่เราวิเคราะห์จากดาวจรเนี่ยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ มีการเดินทางเยอะหน่อยนะคะไม่ว่าจะเดินทางแบบไหนเดินทางไกลเดินทางใกล้เนี่ยมีโอกาสเดินทางเยอะอยู่ก็พยายามรอบคอบหน่อยนะคะในการเดินทางเพื่อที่จะไม่ตกหล่นไม่หลงลืมไม่เสียหายเนี่ยนะคะในการทำอะไรต่างๆนะคะตรวจสภาพ รถราถ้าเราเดินทางทางรถ หรือถ้าเราเดินทางทางเครื่องบินหรือไปด้วยอะไรก็ตาม ตรวจดูทรัพย์สินสิ่งของว่าเราเอามาครบไหมหลงลืมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันจะจำเป็นต้องใช้นะคะคุณก็อาจจะมีมิตรสหายออกวงสังคมกว้างขวางมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่น ได้รู้จักคนมากหน้าหลายตาคนต่างถิ่นต่างแดนมากขึ้นหรือมี connection มากในการติดต่อทำธุรกิจได้ด้วยนะคะค้าขายกับคนต่างถิ่นได้มากขึ้น หรือการเดินทางทำให้พบช่องทางในการทำมาหากิน ได้การพูดคุยกับเพื่อนฝูงมิตรสหายไม่ว่าคนใหม่ๆที่เข้ามา ก็มีโอกาสที่จะมีลู่ทางมีช่องทางในการหารายได้ได้ด้วยเช่นกันแต่ถามว่ามีอุปสรรคปัญหาไหม มีค่ะ ต้นๆก็อาจจะไม่ราบรื่นนะคะถ้าคุณท้อถอยคุณถอยห่างก็หมดนะคะโอกาสไปแต่ถ้าคุณสู้คุณลุยต่ออ่าก็มีโอกาสที่จะ นำไปสู่ถึงความสำเร็จได้นะคะโดยรวมอาจจะเป็นคนคิดมากอยู่นะคะช่วงนี้จะมีเรื่องให้กังวลมากมายมีเรื่องที่จะต้องคิด บางทีกังวลล่วงหน้าเกิดความ เศร้าล่วงหน้าละ เกิดความไม่สบายใจล่วงหน้า แล้วสิ่งที่ยังไม่เกิดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เกิดอย่างเงี้ย คุณก็กังวลไปก่อนก็เขาเรียกว่าทุกข์ล่วงหน้าคุณก็อย่าเพิ่งทุกข์ล่วงหน้านะคะคุณก็เอาปัจจุบันนี้ก่อนให้มันดีๆให้มันลงตัวให้มันเหมาะสมนะคะแล้วคุณก็จะโอเคนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นช่วงที่ ทำเงินทำทองได้เยอะอยู่มีรายได้ได้ดีอยู่นะคะถึงแม้ว่าอาจจะคาดเดารายได้ได้อย่างไม่ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังยังถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอยู่ในชีวิตนะคะแต่ปัญหาต่างๆที่ อยู่เบื้องหลังอยู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะค่อยๆออกมานะคะไม่ต้องกังวล แล้วมันก็จะ หาหนทางนะคะเราค่อยมาหาก็ได้หนทางในการแก้ไขปัญหานั้นทีละเปราะทีละเปราะไปนะคะ เรื่อง การเงินก็เหมือนที่กล่าวมานะคะการเงินเนี่ยนะคะช่องทางการใช้จ่ายเงินการทำอะไรเนี่ยนะคะมันก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่นะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะก็ดูแลให้มากหน่อยแค่นั้นนะเรื่องการเงินนะคะเพราะว่าจะถามว่าขาดเลยไม่ขาดนะคะจะถามว่าจ่ายไหมก็จ่ายปกตินะคะเป็นลักษณะเรื่อยๆมากกว่านะคะเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะ ปัญหาติดขัดส่วนใหญ่เนี่ยห่วงเรื่องการงานนะคะห่วงเรื่องการงานเพราะว่าการงานเนี่ยบางที ก็จะส่งผลส่งอิทธิพลกระทบถึงการเงินเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพยายามรักษางานแก้ไขปัญหางานให้ดีก็แล้วกันมันก็จะไม่ค่อยกระเทือนในเรื่องการเงินนะคะ ทีนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะนะคะที่เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย คือ เราต้องเปิดเผยต้องจริงใจนะคะถ้าเราทำดีเราถูกต้องเราไม่ได้หมกเม็ดไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายเนี่ยนะคะ อมองเห็น ความความปรองดองในครอบครัวเนี่ย มีเยอะอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าเดือนนี้อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะมีบ้างนะคะ แต่มองดูแล้วมันไม่ใหญ่โตนะคะถ้าคุณเป็นคนรักษาศีลอยู่แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะปัญหาในครอบครัวก็ไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยเยอะ มีก็แค่ประปรายจุกจิก คนที่มองหาคนคุยนะคะมันจะเป็น จังหวะที่คุณจะพบเจอคนที่ มีปัญหาเข้ามานะคะหรือคนอายุมากๆเป็นม่ายต่างถิ่น หรือดูให้ดีๆนะคะว่าบางทีเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาช่วงนี้ก็ต้องพิจารณาดูดีๆ นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ย คุณทำอะไรเนี่ยนะคะจะค่อนข้างที่จะเห็นผลได้ดีได้เร็วไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ จะมีความสำเร็จได้ดี เยี่ยมนะคะแต่ปัญหาติดขัด เกิดอยู่ก็จริงแต่มันจะมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะก็ถือว่าโอกาสยังดีอยู่สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนถ้าคุณคิดดีทำดีครองตัวอยู่ในศีลในธรรม ดวงชะตาไปได้สวยอยู่นะคะราบรื่นอย่างดีแน่นอนทำบุญเสริมดวงนะคะการทำบุญเสริมดวงเนี่ยนะคะทำบุญ ปล่อยชีวิตสัตว์นะคะไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาดีกว่านะคะจะถือว่าเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยคิดอะไรปลอดโปร่ง ไม่เขาเรียกว่าไม่ตัดสินใจอะไรผิดพลาดนั่นเอง อ่าสิ่งใดๆก็ตามนะคะที่เราตั้งใจที่จะทำไว้อย่าลืมนะคะคุณไปทำให้สำเร็จนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ